กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็ง รายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลดังที่น่าลงทุนประจำวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคมพุทธศักราช 2564 นะครับผมโดย วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติวกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก่อนอื่นผมขอพาทุกท่านไปอัปเดตอันดับตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ก็ยังคงเป็น เชลซีนะครับที่รั้งตำแหน่งจ่าฝูงไว้ด้วย 33 แต้มจาก 14 นัดนะครับผมอันดับ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มี 32 แต้มอันดับ 3 เป็นลิเวอร์พูลมี 31 แต้มครับแต้มห่างกันแต้มเดียวนะครับอันดับ 4 เป็นเวสต์แฮมนะครับที่มี 24 แต้ม drop ลงมาจาก top 4 นิดหนึ่งนะครับผมอันดับ 5 เป็นอาร์เซนอลครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ อันดับ 7 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันดับ 8 เป็นวูฟแฮมตันอันดับ 9 เป็นไบรตันอันดับ 10 เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับรองลงมาเป็นคริสตัลพาเลซเบรนท์ฟอร์ดแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันลีดส์ยูไนเต็ดเซาท์แฮมป์ตันวัตฟอร์ด 3 อันดับสุดท้ายเป็นเบอร์ลี่นอริชซิตี้และนิวคาสเซิลรั้งอันดับบ๊วยยังไม่ชนะใครเลยในลีกจาก 14 นัดนะครับผมโดยคู่ที่เราจะมาติวกันในวันนี้มี 5 คู่นี้นะครับผม เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับพบเชลซีนะครับผมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเบอร์ลี่นะครับเซาท์แฮมป์ตันพบไบรตันวูฟแฮมป์ตันพบลิเวอร์พูลและคู่สุดท้ายวัตฟอร์ดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม โดยคู่แรกครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดลอนดอนโอลิมปิกสเตเดียมรับการมาเยือนของ เชลซีนะครับผมคู่นี้เตะกันทุ่มครึ่งวันเสาร์เวลาบ้านเรานะครับผม อันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางเวสต์แฮมนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับ 4 นะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีจ่าฝูงนะครับผมคู่นี้เป็นศึกของ top four นะครับซึ่งน่าสนใจมากๆในคู่นี้นะครับผมโดย 10 นัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมพบกันนะครับก็คู่ขี้สูสีผลัดกันแพ้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับพูดมาถูกแล้วนะฮะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ ชนะกันไปคนละ 4 ครั้งนะครับเสมอ 2 ครับนัดล่าสุดเล่นที่บ้านของเวสต์แฮมเมื่อต้นปีนะครับก็ไปทางเชลซีที่เก็บชัยชนะไปได้ 1-0 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับ10 นัดล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ก็ค่อนข้างจะดูดีมากๆสำหรับเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้นะครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันนะครับสะดุดเสมอไบรตันไป 1-1 นะครับก็ถือว่าพลาดสำหรับเวสต์แฮมในนัดล่าสุดนี้นะครับผมมาดูทางเกมเยือนนะครับของเวสต์แฮม ในบ้าน 10 นัดล่าสุด เวสต์แฮม เรียกได้ว่าแทบไม่แพ้ใครเลยนะครับผมมีเสมอแค่ 2 ครั้งก็คือเสมอให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เสมอล่าสุดให้ไบรตันนะครับที่เหลือไม่แพ้ใครเลยก็ถือว่าสถิติในบ้านของเวสต์แฮมดูดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีมเยือนเชลซีนะครับ10 นัดล่าสุดของเชลซีไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 7 เสมอ 3 นัดล่าสุดบุกไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับอัดวัตฟอร์ดไป2-1นะครับในส่วนของเกมเยือนของเชลซีนะครับก็ ถือว่าดูดีมากๆในส่วนของเกมเยือนนะครับ เยือน 4 ครั้งล่าสุดจาก 10 นัด สามารถเก็บคลีนชีทไปได้ถึง 3 ครั้งนะครับผมก่อนจะบุกไปอัดวัตฟอร์ด 2-1 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ วันนี้นะครับเวสต์แฮมเจ้าบ้านคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ โดยตัวผู้เล่นหลักก็น่าจะมีมิเคล อันโตนิโอนะครับ ปาโบ ฟอนนาวนะครับซาอิดเบนราม่านะครับ เจอร์ดโบเวนครับ โทมัสซูเชกนะครับ ดิคันไรส์นะครับ อารอนเครสเวล ลูคัสฟาเบียนสกี้นะประมาณนี้สำหรับทางผู้เล่นหลักของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ทางทีมเยือนเชลซีนะครับ วันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับ ผู้เล่นหลักก็น่าจะมีโรเมโล ลูคาคูครับ คายฮาวเวตส์นะครับ ฮาคิมซีเยก จอร์จินโย เมสันเมาท์นะครับ เซซ่า อัสปิลิเกตานะครับ แล้วก็ เมนดี้นะผู้รักษาประตูนะครับ ผู้เล่นหลักของทางเชลซีก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม นัดนี้เวสต์แฮมนะครับขาดแค่แองเจโล ออกบอนนาแค่คนเดียวนะครับ และนัดนี้จึงได้อารอนเครสเวลที่คาดว่าน่าจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงช่วยทีมได้นะครับ โดยเดวิดมอยส์นะครับน่าจะเปลี่ยนเครสเวลลงแทนวลาดิเมียร์คูฟาลนะครับในตำแหน่งหลังนะ ทางเชลซีนะครับนัดนี้จะยังไม่มีเบนชีเวลนะครับเอ็นโกโลกองเต้และก็มาเตโอโควาซิสที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับรวมถึงเทรเวลชาลบานะครับที่เจ็บจากนัดที่แล้วที่บุกไปชนะวัตฟอร์ดนะครับนัดนี้น่าจะได้จอร์จินโญ่ครับที่ฟิตเต็มที่กลับมาลงช่วยทีมเพราะนัดที่แล้วแกได้พักกันนะครับไม่ได้ลงนะครับรวมถึงโรเมโลลูกากูนะครับที่ฟิตพร้อมแล้วและคาดว่าน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดนี้นะครับหลังจากออกแกพักมายาวๆราวๆ6สัปดาห์ได้นะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับและนี่ขุนค้อนเจ้าบ้านนะครับที่ยังไม่ชนะใครเลยในลีกมา3นัดติดนะครับจะเปิดบ้านพบเชลซีจ่าฝูงที่ตอนนี้ฟอร์มดีนะครับยังไม่แพ้ใครเลยมา10นัดติดจากทุกรายการนะครับแม้ว่าสถิติการพบกันของทั้งคู่จะดูดีสูสีกันมากครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแต่ครั้งล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเวสต์แฮมเมื่อต้นปีเชลซีก็ทำผลงานที่ดี ชนะไป 1-0 นะครับและนัดนี้คาดว่าพวกเขาน่าจะกลับมาซ้ำรอยแผลเดิมที่นี่นะครับที่ลอนดอนโอลิมปิกสเตเดียมอีกครั้งนะครับนัดนี้คาดว่าเชลซีน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะแล้วก็หนี ห่างในตำแหน่งจ่าฝูงเข้าไปนะครับสำหรับคู่ของเวสต์แฮมและก็เชลซีนะครับผมคู่ต่อมาครับ นิวคาสเซิลครับเปิดเซนต์เจมส์พาร์คครับรับการมาเยือนของเบอร์ลี่นะครับคู่นี้เตะขึ้นมาดึกหน่อยหนึ่งครับ4 ทุ่มวันเสาร์เวลาบ้านเรานะครับอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับบ๊วยนะครับผมมี7แต้มนะครับยังไม่ชนะใครเลยเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลี่อยู่ในโซนบ๊วยเช่นกันนะครับมี7แต้มมี10แต้มนะขออภัยแต้มห่างกัน3แต้มนะครับผม 10 นัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางนิวคาสเซิลนะเมื่อก่อนโอเคนะครับทางนิวคาสเซิลนะครับชนะ 4 เสมอ 4 นะครับทางเบิร์นลีย์ชนะไปได้แค่ 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับก็ เสมอกันไป 0-0 แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมนี่เองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับ 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ 4 หนักไปทางเสมอนะครับเสมอ 6 นะครับซึ่ง หลังจากเอ็ดดี้ฮาวเข้ามาดูก็ค่อนข้างจะ ฟอร์มค่อนข้างจะดูดีขึ้นนะครับสำหรับทางนิวคาสเซิลนะแพ้น้อยลงนะครับ โดยเกมในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับ ก่อนหน้าที่เอ็ดดี้ฮาวจะเข้ามาดูนี่ก็ แทบจะดูไม่ได้เลยนะครับ2แพ้ไป 2 ครั้งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในนัดที่เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมก็สถิติในบ้านดีขึ้นนะครับเสมอ 2 นัดติดในบ้านสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีมเยือนเบิร์นลีย์ครับ 10 นัดล่าสุดของเบิร์นลีย์ครับดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งจาก นิวคาสเซิลนะครับชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 2 ก็ยังหนักไปทางเสมอไม่ต่างจากนิวคาสเซิลนะ โดยนัดล่าสุดบุกไปเยือนวูฟนะครับก็เสมอกับวูฟ 0-0 นะครับผมในส่วนของทางเกมเยือนของเบิร์นลีย์นะครับผมก็ ทำได้ดีสุดก็แค่เสมอนะครับสำหรับเบิร์นลีย์นะโดยนัดล่าสุดก็เสมอนะครับก่อนนั้นเจอเชลซี บุกไปเสมอยักษ์ใหญ่เชลซีได้ครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าเกมเยือนของเบิร์นลีย์ทำได้ดีสุดก็แค่เสมอในนัดที่เจอกับนิวคาสเซิลนี่นะ เดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมครับวันนี้ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-4-2 นะครับ ผู้เล่นหลักก็น่าจะมีโจลินตันนะครับ แคลมิสันนะครับผมไบรอันเฟรเซอร์นะครับจอห์นโจเชวีนะครับโจเซฟวิลล็อกนะครับ จามาลูวิสนะครับแล้วก็มาตินกู ดูบราฟกานะครับสำหรับผู้รักษาประตูนะครับผมสำหรับทีมเยือนเบิร์นลีย์นะครับวันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผนเดียวกันนะครับ 4-4-2 นะครับผู้เล่นหลักก็น่าจะมี มาเตเวดรานะครับแม็กซ์เวลล์ก๊อกเน่นะครับจอชบราวน์ฮิลนะครับแอชลีย์เวสต์วูดนะครับดไวท์แม็กนิวนะครับผมโยฮันกึนมุนสันนะครับผมผู้รักษาประตูก็เป็นนิกโป๊ปนะครับสำหรับเบิร์นลีย์ผู้เล่นหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ทางนิวคาสเซิลนะครับผมนิวคาสเซิลนัดนี้จะขาดผู้เล่นหลักไปเพียงแค่ 2 คนนะครับก็คือพอลดาเมตและที่เจ็บแล้วก็คีเรนคลาร์กที่ติดโทษแบนนะครับแต่ทางเอ็ดดี้ฮาวก็น่าจะได้จามาลลัสเซลนะครับแล้วก็เมดริชชี่ที่กลับมาจากโทษแบนนะครับซึ่งทางเมดริชชี่น่าจะได้นั่งสำรองไปก่อนนะครับเนื่องจาก จามาลเลวิสนะครับที่ทำหน้าที่ปราการหลังได้อย่างดีเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะลงสตาร์ทเป็นตัวหลักในนัดนี้นะครับส่วนทางคีเรนคลาร์กที่ติดโทษแบนนัดนี้น่าจะได้ แรนฟรเซอร์นะครับมาลงเล่นแทนนะครับผมทางนิวคาสเซิลนะ ทางเบอร์ลี่ครับเบอร์ลี่นัดนี้ก็น่าจะขาดผู้เล่นหลักไปแค่ 2 คนเหมือนกันนะครับคือแอชลีย์บาร์นส์ที่เจ็บแล้วก็ฟิลบัสลีย์ที่น่าจะยังไม่ฟิตพร้อม ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมานะครับผมโดยนัดนี้น่าจะได้คู่หูอย่างเจมส์ทาคอฟสกี้และก็แอชลีย์เวสต์วูดที่เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาลงช่วยทีมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้นะครับแล้วก็ในเกมรุกอย่างมาเตวิดรานะครับแล้วก็เรโรดิเกสก็ฟิตพร้อมเสริมกำลังในแนวรุกนะครับจากนัดที่แล้ว เจอวูฟทั้งคู่ได้พักมาอย่างเต็มที่นะครับผมภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนิวคาสเซิลนะครับที่ฟอร์มกำลังย่ำแย่อยู่ในอันดับบ๊วยยังไม่ชนะใครเลยมา14 นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คนะครับรับการมาเยือนของเบอร์ลี่นะครับที่เพิ่งเสมอมา3นัดเช่นกันนะครับพร้อมกับอยู่ในโซนตกชั้นร่วมกับเจ้าบ้านนะครับโดยทั้งคู่มีแต้มห่างกันแค่3แต้มเท่านั้นเองนะครับผมจากสถิติการพบกันของทั้งคู่นิวคาสเซิลนะครับยังไม่เคยแพ้กับเบอร์ลี่ในบ้านเลยสักนัดนะครับบวกกับเกมเยือนของเบอร์ลี่ที่ผมพูดไปแต่ข้างต้นนะครับว่าทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอเท่านั้นเองนะครับนัดนี้ทางนิวคาสเซิลนะที่ฟอร์มกำลังดีขึ้นหลังจากได้เอ็ดดี้ฮาวมาควบคุมทีมนะครับคาดว่าน่าจะมีศักยภาพพอนะนัดนี้ที่จะรับมือเบอร์ลี่ได้นะครับอย่างแย่นะในนัดนี้น่าจะแบ่งแต้มกับทางเบอร์ลี่ไปได้คนละแต้มครับสำหรับคู่ของนิวคาสเซิลกับเบอร์ลี่นะก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปครับคู่ต่อไปเป็นเซาท์แฮมป์ตันเปิดเซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของไบรตันนะครับคู่นี้เตะเวลาเดียวกันกับนิวคาสเซิลกับเบอร์ลี่นะ4 ทุ่มวันเสาร์เวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักนิดหนึ่งนะครับผมก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับเซาท์แฮมป์ตันกับอยู่อันดับโซนท้ายตารางนะอันดับ 16 มี 15 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันอยู่อันดับ 9 นะมี 19 แต้มแต้มห่างกัน 4 แต้มนะครับผม โดย 10 นัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทาง เซาท์แฮมป์ตันนะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าไบรตันนะชนะไปได้ 5 ครั้งไบรตันชนะได้แค่ครั้งเดียวเสมอ 4 นะครับเป็นอันดับอันนี้เป็นสถิติจากปี 2014 นะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับเป็นไบรตันนะครับที่เก็บชัยชนะเหนือกว่าเซาท์แฮมป์ตันในบ้านไป 2-1 นะครับเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันครับ10 นัดล่าสุดของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ไม่ได้ดูแย่นะครับจริงๆก็คือชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับผมก็นัดล่าสุดเพิ่งรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะเสมอกัน 2-2 นะครับก่อนหน้านั้นเกมในบ้านของไบรตันก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่แพ้เลยนอกจากวูฟแฮมป์ตันตอนเมื่อเดือนกันยายนนะครับหลังจากนั้นก็ แทบไม่แพ้เลยสำหรับเซาท์แฮมป์ตันเกมในบ้านนะครับก็ถือว่าดูดีขึ้นสำหรับเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของทางทีมเยือนไบรตันนะครับ10นัดล่าสุดของไบรตันนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ 8 แพ้ 2 หนักค่อนข้างหนักไปทางเสมอเลยสำหรับไบรตันในฤดูกาลนี้นะครับผมนัดล่าสุดบุกไปเสมอเวสต์แฮมนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในท็อป 4 1-1 ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดในนัดนี้นะครับผมส่วนทางเกมเยือนของไบรตันนั้นก็ จากที่เห็นนะครับก็จะเน้นหนักไปทางเสมอนะครับผมโดยจะแพ้ให้แอสตันวิลล่าครั้งหนึ่งที่เหลือเสมอกับทุกครั้งนะครับในเกมเยือนของไบรตันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมกันครับวันนี้นะครับผมเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านนะครับคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-4-2 นะครับ ผู้เล่นหลักก็น่าจะมีอดัมอาร์มสตรองนะครับแชร์ดัมนะครับโมฮัมเหม็ดเอยูนุซี่นะครับผมอาริโรโรเมลนะครับผมเจมส์วอร์ดพราวส์นะครับผมนาธานเรดมอนด์นะครับผมอเล็กซ์แมคคาทีผู้รักษาประตูนะครับ ไค วอลเกอร์ปีเตอร์นะสำหรับผู้เล่นหลักของเซาท์แฮมป์ตันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับไบรตันวันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-3 นะครับตัวเล่นหลักก็น่าจะมี ซาโลมอนมาร์ชนะครับผมลิวโมเปนะครับเลอันโดรทรอสซ่านะครับจากคุปโมเดอร์นะครับอีฟบิซูมาครับทาริกแลมตี้นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซันเชสนะครับผมผู้เล่นหลักของทางไบรตันก็น่าจะมีประมาณนี้ในนัดนี้นะครับผมทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เซาท์แฮมป์ตันนัดนี้จะขาดผู้เล่นหลักไป 2 คนนะครับคือสจวตอาร์มสตรองนะที่ยังไม่หายเจ็บนะครับกับเจนเบเนเรกนะครับที่เจ็บจากนัดล่าสุดที่เจอกับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมซึ่งทางเบเนเรกนี้น่าจะได้ทางแจ็คสตีเฟนส์กับ ลียันโก้นะครับกลับมารับหน้าที่แทนซึ่งน่าจะเป็นรายหลังนะลียันโก้นะที่มีเปอร์เซ็นต์ได้ลงเล่นมากกว่านะครับผมทางไบรตันนะครับทางไบรตัน นัดนี้น่าจะประสบปัญหาด้านตัวผู้เล่นพอสมควรนะครับเนื่องจากมีผู้เล่นที่เจ็บค่อนข้างเยอะนะครับทั้งสตีเวนอัลเซกนะครับเดนนี่เวลเบกนะครับเจอรี่มีเซมินโตนะครับอดัมเว็บสเตอร์และอดัมลาลาน่าที่เพิ่งเจ็บจากนัดล่าสุดที่เจอกับเวสต์แฮมนะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้ เซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านที่เป็นทีมรองครองสถิติเล่นในบ้าน4นัดล่าสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับและจะเปิดเซนต์แมรี่นะ เปิดเซนต์แมรี่สเตเดียมรับการเยือนของไบรตันทีมจากหัวตารางที่ยังไม่ชนะใครเลยมา10นัดติดจากทุกรายการนะครับโดยนัดนี้เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันที่ฤดูกาลนี้แม้เกมในบ้านจะ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับพบกับไบรตันที่เกมเยือนแทบจะไม่แพ้ใครเลยนะพร้อมกับมีประตูกลับบ้านทุกครั้งนะครับหากดูจากสถิติของทั้งคู่ดูเหมือนทาง เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอาจจะ ได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะครับแต่ ขออภัยจะเสียเปรียบอยู่หน่อยๆนะแต่ตอนนี้ทางทีมเยือนนะครับประสบปัญหาอย่างหนักจากการขาดผู้เล่นตัวหลักนะครับแม้ว่าทางทีมเยือนจะ ไม่พร้อมในเรื่องของตัวผู้เล่นในนัดนี้นะครับแต่หากดูจากสถิติการพบกันในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันที่เจ้าบ้านนะครับ ยังไม่เคยชนะเซาท์แฮมป์ตันเลยจาก10นัดล่าสุดนะครับและก็10นัดล่าสุดเนี่ยทาง เจ้าบ้านนะครับ ยังไม่เคยชนะไบรตันเลยผมพูดผิดนะขออภัยนะครับผมเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านยังไม่เคยชนะไบรตันเลยจาก10นัดล่าสุดนะครับเมื่อกี้ก็ลืมมันไปนะครับลิ้นพันกันนะครับคาดว่าในนัดนี้นะครับทางทีมเยือนน่าจะทำได้ดีที่สุด ก็แค่บุกมาเสมอแบ่งแต้มกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเนื่องจาก ขาดตัวผู้เล่นไปเยอะพอสมควรแล้วก็เกมเยือนของทางไบรตันในฤดูกาลนี้ก็ไม่น่าเป็นที่พอใจเท่าไหร่นะครับยังไม่เก็บชัยชนะไม่ได้เลยในเกมเยือนนะครับคาดว่านัดนี้เนี่ยก็จะแบ่งแต้มกันไปคนละแต้มสำหรับ เซาท์แฮมป์ตันกับไบรตันนะครับผม คู่ต่อมาครับ วูฟแฮมป์ตันนะครับผมเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลทีมจากหัวตารางนะครับคู่นี้ก็เตะกันเวลา 4 ทุ่มวันเสาร์เวลาบ้านเราเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่สักนิดนะฮะก็เป็นทางวูฟนะครับอยู่อันดับ 8 นะมี 21 แต้มนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลนะทีมอันดับ 3 มี 31 แต้มแต้มห่างกันมากโขอยู่นะครับ 10 แต้มนะครับผม โดย 10 ครั้งที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางลิเวอร์พูลนะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าวูฟแฮมป์ตันนะครับที่ลิเวอร์พูลชนะไป 8 ครั้งนะครับวูฟแฮมป์ตันชนะลิเวอร์พูลเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของวูฟเมื่อต้นปีนะครับก็เป็นทางลิเวอร์พูลนะที่เก็บชัยชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้ 1-0 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของวูฟเจ้าบ้านนะครับ 10 นัดล่าสุดของวูฟแฮมป์ตันถือว่าดูดีนะครับแพ้ไปแค่ครั้งเดียวชนะ 5 เสมอ 4 นะครับเกมล่าสุดวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการเยือนของเบอร์ลี่ทีมจากท้ายตารางนะครับทำได้ค่อนข้างแย่นะในนัดนี้นะครับผมเสมอกันไป 0-0 นะฮะ โดยเกมรับของวูฟแฮมป์ตันก็ค่อนข้างดูดีนะครับ 10 นัดล่าสุด เป็นเกมในบ้าน 5 ครั้งนะครับก็ยังไม่แพ้เลยในบ้านสักครั้งจาก5 ครั้งนี้นะครับก็ถือว่าดูดีใช้ได้สำหรับเกมในบ้านของวูฟในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับ10 นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับถือว่าดูดีมากๆนะครับชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับโดยนัดล่าสุดบุกไปเยือนเอเวอร์ตันถล่มเอเวอร์ตันเละเลยนะฮะ 4-1 ถือว่าในเกมเยือนลิเวอร์พูลนั้นขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับผมแล้วก็มาหากมาดูทางเกมเยือนใน10 นัดล่าสุดนี้นะครับลิเวอร์พูลก็แทบจะไม่แพ้เลยนะครับแพ้สะดุดแพ้เวสต์แฮมแค่ครั้งเดียวนอกนั้น เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดครบถ้วนนะครับมี clean sheet ถึง 2 ครั้งด้วยกันนะครับก็ถือว่า เกมเยือนของลิเวอร์พูลดูดีมากๆนะครับในฤดูกาลนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับ ขออภัยครับมาอัปเดต line up ของทั้ง 2 ทีมกันสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ เจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันนะครับคาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-3 นะครับโดยผู้เล่นหลักก็น่าจะมี ฮีซันฮวงนะครับผมราอูคิมิเนสนะครับผม อาดามาตาโอเร่นะครับผมเนลสันซิเมดูนะครับรูเบนเนวิสนะครับเจ้าโมติยูนะครับรายานนูรีนะครับแล้วก็โจเซซาผู้รักษาประตูสำหรับผู้เล่นหลักของวูฟแฮมป์ตันก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับนัดนี้ลิเวอร์พูลคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3-3 นะครับ ตัวผู้เล่นหลักก็น่าจะมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเดียโก้โจต้านะครับ ซาดิโอมาเน่นะครับฟาบินโญจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ฟันไดนะครับโจเอลมาติฟนะครับอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูน่าจะมี ผู้เล่นหลักของลิเวอร์พูลก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ทางวูฟแฮมป์ตันครับ วูฟแฮมตันนะครับนัดนี้ทางเจ้าบ้านมีตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับทั้ง เปโดรเนโตนะครับอุโกบูเอโนนะครับผมจอห์นนี่นะครับวิลลี่โบลี่นะครับผมแล้วก็เยสันวัสเกรานะครับแต่ก็ยังได้รูเบนเนเวสนะที่กลับมาจากโทษแบนแล้วก็ดานิเอลโพเดสนะครับที่หายจากโควิดก็พอกลับมาเสริมทัพได้อยู่สำหรับทางวูฟแฮมตันที่ ตัวเล็กตัวผู้เล่นหลักเจ็บไปค่อนข้างเยอะนะครับผมทางลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลนัดนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมจากเดิมนะครับที่มีโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับฮาวิเอเลียนแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับผมนอกจากนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ยังได้นาบีเกอิต้าและก็โจโกเมสที่กลับมาลงซ้อมด้วยความฟิตแล้วนะครับแต่คาดว่าน่าจะ drop ทั้งคู่ไว้นะครับเพื่อเล่น ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตอนนี้ก็นัดนี้น่าจะ save ตัวผู้เล่นไปบ้างละสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้วูฟที่ฟอร์มดีมากในฤดูกาลนี้นะครับโดย10นัดล่าสุดแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนใหม่ของลิเวอร์พูลนะที่ชนะมา4นัดติดพร้อม clean sheet ถึง3นัดติดต่อกันนะครับผมโดยเจ้าบ้านนะครับแม้ว่าจะแพ้ไปแค่นัดเดียวจาก10นัดล่าสุดนะครับแต่ว่าทั้ง2นัดล่าสุดที่ทำได้ดีก็แค่เสมอนะครับยังไม่มีประตูเลยสักนัดนะครับผมส่วนทางทีมเยือนนั้นนะครับยิงได้อย่างน้อย2ประตูทุกเกมที่ไปเยือนจากทุกลีกนะครับและก็แทบไม่แพ้เลยในเกมเยือนนะครับผมบวกกับสถิติที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ให้วูฟเลยสักนัดในเกมเยือนนะครับผมในนัดนี้ครับว่าลิเวอร์พูลคงจะ บุกมาเก็บ3แต้มนะเพื่อแย่งตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกของทางเชลซีต่อไปนะครับผม คาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะ เก็บชัยชนะเหนือวูฟได้นะครับในเกมนัดนี้สำหรับคู่ของ วูฟกับลิเวอร์พูล ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้กันครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นวัตฟอร์ดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของทีมจากหัวตารางอีกแล้วนะครับผมเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เตะดึกสุดเลยนะครับก็คือเที่ยงคืนครึ่งวันเสาร์เวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับผมนัดนี้วัตฟอร์ดนะครับทีมจากโซนท้ายตารางนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ2ของตารางนะครับผมรองจ่าฝูงหน้ามีแต้มห่างกันโอ้10กว่าแต้มแหละ18 19 แต้มนะครับก็ถือว่าห่างกันพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับก็ไม่แปลกครับที่เป็นซิตี้ที่จะเก็บชัยชนะไปได้ทุกนัดนะครับเพราะว่าวัตฟอร์ดนะ ฟอร์มไม่ค่อยจะดีหลังๆนะครับผมแล้วก็แมนซิตี้ที่ หลังๆมานี่ฟอร์มการเล่นดีเยี่ยมมากๆนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเล่นในบ้านวัตฟอร์ดเมื่อปีที่แล้วนะครับกลางปีที่แล้วก็ไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ถล่มไป 4-0 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับ10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับดูไม่ได้เลยนะครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป7นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีนะครับก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับ 2-1 นะครับผมซึ่งเกมในบ้านของวัตฟอร์ดนะครับก็ดูไม่ค่อยได้อยู่แล้วแหละนะครับผมก็ชนะไปแค่ 2 ครั้งนะครับชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับเกมในบ้านของวัตฟอร์ดก็คือชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแบบ เหนือความคาดหมายนะครับ 4-1 นอกนั้นก็ไม่ชนะอีกเลยนะครับสำหรับเกมในบ้านของวัตฟอร์ดนะครับก็ย่ำแย่พอตัวอยู่นะเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 10 นัดล่าสุดของ ขออภัยผู้ดูฟังครับ 10 นัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโอ้ย ละเมอนะครับช่วงนี้ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มเฟซหมดเลยนะฮะ 10 นัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็ถือว่าดูดีมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับโดยนัดล่าสุดบุกไปอัดแอสตันวิลล่ามา 2-1 นะครับโดยเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น ดูดีมากๆนะครับ 10 นัดล่าสุดนี้ไปเยือน 5 ครั้งยังไม่แพ้เลยนะครับมี สกอร์กลับบ้านทุกนัดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ line up ของทั้ง 2 ทีมนะครับวันนี้ วัตฟอร์ดนะครับทีมเยือนครับทีมเจ้าบ้านนะครับคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-5-1 นะครับผมผู้เล่นหลักก็น่าจะมีโจชัวคิงนะครับเจ้าเปรโดนะครับมุซาซิโซโก้นะครับผมเอรองลูซ่านะครับผมทอมเคลเวอรี่นะครับผม กิโก้เฟมิเนียนะครับแล้วก็ดาเนียลบัชมานผู้รักษาประตูสำหรับ ผู้เล่นหลักของทางวัตฟอร์ดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทาง ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผู้เล่นหลักๆก็น่าจะมีราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ เบรนาร์โดซิลวานะครับแจ็คกรีลิชนะครับโรดิโกเฟนเดสนะครับเฟร์นันดินโญ่นะครับโจโชเลซินวาโรเบดิอาสนะครับแล้วก็ เอเลโซโมไรส์นะครับผู้รักษาประตูนะ สำหรับผู้เล่นหลักของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับผมนัดนี้ จากที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ไบรตัน ว่ามีผู้เล่นเจ็บเยอะแล้วนะครับนัดนี้วัตฟอร์ดเยอะกว่านะครับผมทั้งนิโคลัสเอ็นคูลูครับฟรานเชสโกชิรันตานะครับปีเตอร์เอเตโบนะครับอิสมาเอลซาเคนเซม่าควอดโวบาแล้วก็เบนฟอสเตอร์นะครับผมแต่ก็ยังดีหน่อยนะครับได้อดัมมาซิน่านะครับเอมานูเอลเดนิสนะครับแล้วก็จูราชคุก้าที่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับก็น่าจะลงมาช่วยทีมได้อยู่ทั้ง3คนนะครับผมทางแมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้นัดนี้ถือว่าพร้อมมากๆนะครับขาดแค่ฟรันตอเรสแค่คนเดียวนะครับแล้วก็จะได้แจ็คกรีลิชแล้วก็ฟิลโฟเดนที่ฟิตพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงลงมาช่วยทีมได้ในนัดนี้นะครับพร้อมทั้งไอเมริกลาปอตเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกว่ามีลาปอตกลับมาจากโทษแบนนะแล้วก็เควินดูบรอยที่หายจากโควิดแล้วนะครับโดย คาดว่าเดอบรอยน่าจะได้นั่งสำรองไปก่อนในนัดนี้นะครับผมภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนัดนี้วัตฟอร์ดนะครับที่เพิ่งโดนจ่าฝูงอย่างเชลซีบุกอัดคาบ้านไป 2-1 นะครับจะเปิดบ้านพบกับยักษ์ใหญ่อีกทีมหนึ่งของลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะมา 6 นัดติดต่อกันแล้วนะครับจากทุกลีกนะ ทางเจ้าบ้านนะครับเสียเปรียบอย่างชัดเจนนะครับในนัดนี้ครับทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นที่ไม่ครบพร้อมนะครับศักยภาพและชื่อเสียงของทีมที่ก็ต่างกันมากๆอยู่แล้วนะครับพร้อมทั้งสถิติการพบกัน10 นัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางแมนซิตี้นะที่เก็บ ครองกระดานได้ทั้งหมดเลยนะครับสิ่งล่าสุดนะดูภาพรวมแล้วนะก็ไม่มีทางใดเลยนะครับที่วัตฟอร์ดจะพอสู้กับทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ที่ฤดูกาลนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ทางนี้ทั้งนัดนี้นะครับยังได้ตัวผู้เล่นหลักมาเกือบครบเลยนะครับสำหรับทางแมนซิตี้นะก็ไม่ต้องคิดมากนะครับยังไงแมนซิตี้ก็บุกมาเก็บ3แต้มไล่บี้เชลซีอย่างแน่นอนนะครับผมและทางวัตฟอร์ดเองนั้นนี้ก็คงจะเล่นเพื่อเรียนรู้แล้วก็เก็บประสบการณ์จาก ทีมชั้นนำของลีกก็เพียงเท่านั้นเองก็น่าจะคุ้มค่าแล้วสำหรับ ทางวัตฟอร์ดในนัดนี้นะครับสำหรับคู่ของวัตฟอร์ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้ครับก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขลงทุนกันอย่างมีสตินะครับผมและก็หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับคืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน